สูบบุหรี่จัดมาก
อืม
แล้วตอนนี้ท่านเสียไปแล้ว แต่ว่าคืออย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าพอเราเป็นเป็นลูกเป็นลูกคุณพ่อเราเห็นว่าเออสาเหตุต้นเหตุที่ทำให้คุณพ่อเนี่ยจากเราไปเร็วก่อนวัยอันควรคืออะไร
ค่ะ
เราก็เลยมันอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เราก็คือไม่คิดจะยุ่งกับมันเลยสำหรับบุหรี่หรือว่าสิ่งที่ทำให้แบบเป็นต้นเหตุของสาเหตุของเอ่อสุขภาพที่ไม่ดีต่างๆ
อืม ค่ะ
เช่นโรคมะเร็งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เรารู้กันอยู่แล้วแหละสำหรับข้อเสียในการที่ถ้าเราสูบบุหรี่แล้วมันจะได้อะไร
ค่ะ
ผลที่ได้รับกลับมานะคะ ก็อยากจะเตือนน้องๆแล้วกันนะคะ สิ่งที่ไม่ดีนะคะ ไม่จำเป็นต้องลองนะคะ เรามีตัวอย่างที่ให้เห็นอยู่แล้วข้างซองก็มีให้ดูโอ้โหภาพน่ากลัวมากก็หลายคนก็ยังจะซื้อกันอยู่นะ
อืม เนาะมาข้ามข้างหน้านี่น่ากลัวเลยนะคะ
ใช่ห้ามต้มเกินสามนาทีไม่งั้นเดี๋ยวอืด
ถูกต้อง
เออไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อืม
อ๋อใช่เหรอคนละซองคนละซองใช่ไหม
ครับ ตามนั้นเลยครับผม
ตกใจหมดเลย
อันนั้นของกินค่ะ
อ่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ
อ่ะมาถึงถังเบียร์
เนาะ
ของถังเบียร์เหรอจริงๆ
บ้าง ค่ะ
ให้กำลังใจยังไงดี
เพื่อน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 ๆเนี่ยของถังเบียร์รอบตัวก็จะดูดบุหรี่กัน
อืม
ครับผม
แล้วก็รู้สึกว่าหลาย
ค่ะ
ๆ คนก็จะเลิกได้
ครับ
หลายๆคนก็เลิกไม่ได้นะจริงๆต้องบอกว่าของแบบนี้อยู่ที่ใจจริงๆนะ
เออ ค่ะ
เออถ้าใจเราแบบพร้อมจะเลิกจริงๆเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ครับ
อื
ใช่แล้ว
ม ก็คือหันมาร้องเพลงเล่นกีฬานะคะเต้นดีกว่านะคะ
ใช่ครับเต้น cover ก็ยังดีอ่าจริงหาเวลาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เนี่ยดีที่สุดครับผมใช่แล้ว
ใช่ ค่ะ อ่านั่นแหละแล้วฝากไปถึงเอ่อเยาวชนต่างๆแล้วนะคะทีนี้ผลงานของแต่ละคนบ้างดีกว่า
อ่า
ใช่
เนาะ
ครับผมสำหรับของถังเบียร์นะครับฝากติดตามเพลงใหม่ด้วยสำหรับเพลงผิดแค่ไหน แล้วก็
อืม
สามารถติดตามเพลงผลงานที่ผ่านมาแล้วก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นโลกมันกลมหรือจะเป็นเพลง
ค่ะ
Dance Dance อย่าง Shut Up and Dance นะครับก็สามารถติดตามได้ครับผมก็สาม
ค่ะมีมิวสิกวิดีโอหรือยังเอ่ย
มีแล้วมีทั้งสามเพลงเลยครับ ก็ search ใน
อืม
YouTube ได้เลยครับ
ค่
ครับผม
ครับ
ะน้องนันล่ะคะ
ค่ะส่วนนั้นนะคะกับเพลงที่จบไปชื่อเพลงว่าฝืนยิ้มนะคะ ก็เชื่อว่าตอนก่อนหน้านี้ทุกคนคงจะฝืนยิ้มกันอยู่กับอากาศที่ร้อนมาก แล้วก็แดดที่แรงเหลือเกินนะคะแต่ว่าตอนนี้
หมายถึงพวกพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะพวกพี่ด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้อากาศดีแล้วอยู่เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ
พวกพี่ใช่ไหมพวกพี่
แล้วก็ฝากเพลงนี้ฝืนยิ้มนะคะอย่างที่บอกไปดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันสี่เก้าสอง สองสองสองโทรออกกดสามหกนะคะแล้วก็สามารถอัปเดตผลงานต่างๆของนั้นได้นะคะที่
ใช่แล้วครับ
Instagram เลยนะคะ แอทเดอะ
ใช่
ค่ะ
โคนันโด ค่ะ
ครับผม
นั่นแหละศิลปินเดี่ยวของเรานะคะจากสหภาพดนตรีนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่าน
ขอบคุณค่ะ
ครับเอาไปพัก
ขอบคุณค่
ด้วย
ผ่อนก่อนเลย
ะ
ฝากติดตามผลงานของน้องๆทั้งสองคนด้วยนะครับ
ค่ะ นี่เขามาแบบเดี่ยวๆนะคะ
ใช่